สุดประหยัดนะครับต้องบอกว่าสุดประหยัดเลยในกลุ่มของ PPV บล็อกนี้ต้องบอกว่าพัฒนามาตั้งแต่ปี 2016 แล้วนะครับเหลือๆฮะด้วยเทคโนโลยีในเรื่องของการทดเกียร์ที่เพิ่มเติมนะครับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดดีสุดใน โฉมนี้แล้วนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามมงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีนะครับวันนี้พบกับผมครับเป็นต่อมงคลคาร์เซ็นเตอร์กับอีกหนึ่งคลิปครับวันนี้พามาชมรถ PPV รถครอบครัวสุดประหยัดนะครับต้องบอกว่าสุดประหยัดเลยในกลุ่มของ PPV สำหรับ Isuzu นะฮะ MU-X ก็เป็นเครื่องยนต์ 1.9 นะครับ Blue Power บล็อกนี้ต้องบอกว่าพัฒนามาตั้งแต่ปี 2016 แล้วนะครับก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างดีนะฮะก็ต้องบอกว่าเอามาใส่ในเจ้า MU-X เองก็เหลือๆฮะด้วยเทคโนโลยีในเรื่องของการทดเกียร์ที่เพิ่มเติมนะครับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดตอนนี้ก็ถือว่าไปได้ทุกที่นะครับไปได้ทุกที่วันนี้ผมได้มา 2 คันนะครับที่อยู่ด้านหลังของผมเป็น ISUZU MU-X นะครับ 1.9 THE ONYX นะฮะ THE ONYX ก็คือเป็นรุ่นพิเศษนะครับรุ่นสุดท้ายเป็นปลายโมเดลแล้วนะครับที่ก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็นเจ้าตัวพลานุภาพพลิกโลกนะครับที่หลายท่านนะก็ชื่นชอบกันอยู่รอกันอยู่นะครับแต่ก็ต้องบอกว่าตัวนี้นะครับเป็นตัวที่พัฒนามาสูงสุดแล้วนะครับข้อเสียข้อไม่ดีก่อนหน้านี้พัฒนามาจนดีสุดใน โฉมนี้แล้วนะครับนะผมพามาชม 2 คันที่อยู่ด้านหลังเป็น สีขาวมุกด้วยนะครับนะคันนี้นะครับ 1.9 คันนี้ก็ 1.9 เช่นเดียวกันเดี๋ยวพาไปชมทีละคันกันว่าแต่ละคันเนี่ยนะมีความพิเศษยังไงแต่จริงๆ2คันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถนะ หน่วยงานนะครับเพราะฉะนั้นทั้ง2คันนี้มีการเข้าศูนย์นะฮะซ่อมบำรุงรักษาอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเข้าศูนย์ตลอดคือ ทั้ง2คันเนี่ยนะครับดูแลตามระยะเป๊ะๆเลยนะครับสามารถเช็คได้แน่นอนนะครับทั้ง2คันเปลี่ยนยางให้ใหม่4เส้นทั้งคู่เลยนะฮะคันที่อยู่ด้านขวามือของท่านผู้ชมนะครับหรือว่าซ้ายมือของผมนี่แหละคันนี้เป็น 1.9 เช่นเดียวกันนะครับอย่างที่บอกไปว่าในเรื่องของการออกแบบเนี่ยนะฮะมีการ minor change นะครับมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของหน้าตาอะไรต่างๆมาพอสมควรแล้วนะครับจน เรียกได้ว่าปลายโมเดลอย่างที่บอกมี ในเรื่องของการเล่นสีเล่นลายเนี่ยนะฮะยุคใหม่ๆ สมัยนี้นะครับต้องบอกว่าสีดำสีขาวหรือว่าสีดำเปียโนแบ็กก็แล้วแต่นะครับสีดำของเปียโน เอามาใส่ในรถนะครับหลายๆรุ่นแล้วก็ทำให้ดูมีความพรีเมียมมากขึ้นนะครับอย่างเนี้ยเห็นไหมครับ Isuzu เองเนี่ยนะครับเรื่องของหน้าตาต้องบอกว่าเป็นเอกลักษณ์ก็คือโลโก้ของเขานะฮะไม่ใช่เป็นสัญลักษณ์แทนตัวนะเขาจะเป็นคำว่า Isuzu แบบนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นมาอยู่บนกระจังหน้าที่เป็นสี piano black สีดำแบบนี้จะทำให้ดูโดดเด่นมากเลยพอสมควรนะครับ ไฟหน้านี่ไฟหน้าก็ต้องบอกว่าเป็นยุคใหม่ก็เป็น daytime หมดแล้วนะครับแต่ Isuzu เองก็จะทำลักษณะเนี่ยผมมองเหมือนดวงตาเลยนะครับเพราะว่าโปรเจคเตอร์เองจะอยู่ตรงกลางพร้อมกับรอบด้วย ตัวไฟ Daytime Running Light นะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็เป็น Daytime นะครับแล้วก็ยาวมาจนถึงตรงนี้เลยนะครับไฟสูงไฟต่ำอะไรต่างๆอยู่ในโคมเดียวกัน multi-reflector ก็ว่ากันไปมีไฟตัดหมอกด้านล่าง ครอบด้วยโครเมียมแบบนี้นะครับแบบนี้นะ อ่ะเดี๋ยวมาดูด้านข้างกันหน่อยจริงๆนะถ้าผมจำไม่ผิดถ้าเป็น ตัว The ONYX เลยเดิมๆเลยจะมีซุ้มล้อนะครับมีคิ้วล้อต้องบอกว่าคิ้วล้อเล็กๆนะฮะสีดำครอบนะฮะล้อไว้ประมาณว่าทั้ง4ล้อนะครับทำให้ดูมีความตัดแต่ เรียบๆแบบนี้ก็ดูดีนะครับจริงๆพื้นฐานของเขาก็จะเป็นเรียบๆแบบนี้แหละเพราะเขาโป่งซุ้มล้อจากโรงงานมาให้แล้วนะครับล้อนะครับอัลลอยขอบ18นิ้วนะครับเป็นลายใหม่ สีดำปัดเงานะครับสีดำปัดเงาลายนี้สวยนะครับก็ถือว่าดูดีตามแบบฉบับของ Isuzu นะครับที่ไม่ต้องยุ่งยากอะไรมากมายนะครับออกแบบเรียบหรูแบบนี้นะครับยางนะยางใหม่สีเส้นอย่างที่บอกไปเป็นโยโกฮาม่า265 60 18นะครับเป็นซีรีส์ยางไซส์ยางที่เป็นมาตรฐานของทาง Isuzu อยู่แล้วนะครับ body นะครับอย่างที่บอกไปว่าเป็นตัวปลายโมเดลเรื่องของการอัปเกรดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราวหลังคาเนี่ยนะฮะยุคใหม่นะครับรถใหม่ๆทุกวันนี้ก็จะเป็นราวหลังคาที่เป็นทรงสปอร์ตแบบนี้หมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเองก็นะ Isuzu ก็ทำมาได้ค่อนข้างที่จะลงตัวนะครับผมชอบด้านหลังนะครับเดี๋ยวพามาดูด้านหลังกันหน่อยนะครับไฟท้าย ตัวใหม่นะฮะตัวใหม่ของทาง Isuzu จะเป็นลักษณะ เหมือนบูมแมลงนิดนึงนะครับเห็นไหมครับ มีลักษณะเป็นบูมแมลงตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นหลอดไส้นะครับไม่ใช่ Full LED ไม่ใช่ LED แน่นอนในเรื่องของการซ่อมบำรุงนะครับก็จะราคาถูกกว่านะครับซ่อมง่ายกว่าราคาถูกกว่าประมาณนี้นะฮะด้านหลัง Isuzu เพิ่มเติมนะครับเพิ่มเติมในโมเดล The ONYX ก็คือในเรื่องของ Piano Black ตรงนี้นะครับตัดเห็นไหมฮะแยก ชิ้นชัดเจนนะครับ ไฟ LED เบรกดวงที่ 3 เป็นสีขาวนี่คือตัวโฉมใหม่ไม่ได้เชนเรียบร้อยนะครับ กลอนเป็นกลอนไฟฟ้านะครับนะหลายท่านมายกตรงนี้ไม่ใช่นะ <laughs> ต้องยกตรงนี้นะครับ กดนิดเดียวฮะกดนิดเดียวแล้วก็ยกขึ้นได้เลยนะครับโช้คของเขาก็จะช่วยพยุงขึ้นแล้วก็จะ soft นิดนึงนะครับด้านหลังนะครับสำหรับ Isuzu ข้อดีของ Isuzu ก็คือในเรื่องของการพับเบาะเรียบด้านหลังนะครับ สามารถที่จะพับเรียบแบบนี้ได้เลยนะครับ อ้าวโทษทีเพราะว่าแถวที่ 2 มีการขยับเบาะมานิดนึงนะครับทำให้ตรงนี้ลงไม่ได้นะครับจะแบบนี้นะครับ นี่นะ ถ้าเป็นจริงๆGeneral Motor หรือว่า GM เขาผลิตร่วมกันกับทาง Chevrolet เนี่ยนะครับ Chevrolet จะไม่มีกล่องตัวนี้นะทำให้มีความต่างระดับของเบาะเวลาเราพับเก็บนะครับแต่ถ้า Isuzu เขาจะมีกล่องให้เห็นไหมเนี่ยฮะกล่องเก็บสัมภาระอะไรต่างๆ ใส่ไว้ด้านหลังอย่างนี้นะครับก็จะเรียบไปเลยกับตรงนี้ นะครับเบาะลายใหม่สีดำเดินได้สีขาว แน่นอนของ Isuzu ยุคก่อนๆที่ผ่านมา Isuzu เขาจะเน้นเป็นสีครีมสีเบจนะครับสีเดียวกับหลังคา แต่ใน The ONYX อย่างที่บอกไปก็จะอัปเกรดมาเป็นสปอร์ตมากขึ้น เดี๋ยวพาไปดูว่าความสปอร์ตต่างๆ มีอะไรบ้าง รวมไปถึงแผงประตูนะครับที่เป็นยุคใหม่ก็จะมี Ambient Light สีแดงมาให้นะครับนี่นะฮะด้านหลังนะครับมีกันชนที่เป็น Piano Black ให้บ่งบอกว่าตัวนี้คือ The ONYX นะครับ The ONYX นะ ประมาณนี้นะครับด้านหลังก็จะ ดูเรียบๆแบบนี้นะครับอ่ะดู แถวหลังหน่อยนะครับเบาะลายใหม่นะครับเป็น diamond cut แบบนี้นะ ผมไปดูในรีวิวมานะครับเขาบอกว่าตัวเบาะแถวที่2ตรงกลางนะครับผู้โดยสาร คนที่3เนี่ยนะฮะ นั่งสบายสำหรับ Isuzu นั่งสบายเนื่องจากว่าเบาะเองเนี่ยนะฮะหัวเบาะเขาปรับขึ้นได้สูงเลยนะครับนี่อย่างนี้เลยนะครับนั่งสบายและมีที่วางแก้วตรงนี้ให้ด้วยนะครับนี่ มันเป็นรถครอบครัวก็ต้องแบบนี้นะครับ รวมไปถึงแอร์นะครับแอร์ด้านบนเพดานที่เป็นทรงกลม360 องศาแบบนี้มีจอมาให้ 14.1 นิ้วนะครับก็ เรียกได้ว่าเป็นจอ built-in นะครับสามารถที่จะรับชมอะไรต่างๆไปด้วยกันคือในยุคปัจจุบันนี้นะครับรถที่เป็น PPV แบบนี้เขาเน้นเป็นรถครอบครัวกันมากขึ้นเพราะฉะนั้นอุปกรณ์อำนวยความสะดวก car theater ต่างๆ Isuzu ไม่แพ้ค่ายใดนะครับสังเกตว่าเพดานเองจะมีลำโพงคู่ tweeter เป็นระบบ surround มาให้จากโรงงานนะครับถือว่า ลงตัวด้วย ทั้งภาพทั้งเสียงนะครับ นะประมาณนี้ประมาณนี้โอเคเดี๋ยวพาไปดูนี่ฮะแอบนิดนึงมี ambient light ตรงนี้นะเดี๋ยวผมพาเปิดไฟหน้าดูนะครับ สำหรับ Isuzu นะครับก็ กุญแจจะเป็นแบบ smart keyless นะครับสามารถกดตรงนี้นะครับกดล็อกก็ได้เวลาเปิดนะครับเวลาเปิดไม่ต้องกดอีกทีก็ได้นะครับแค่จับเข้าไปอย่างนี้ก็ปลดล็อกได้แล้วนะครับอันนี้ผมเปิดประตูไว้เดี๋ยวไม่ได้พาชมนะ โอเคเดี๋ยวไปดูภายใน อย่างที่บอกไปตัวนี้เป็นตัวก็ถือว่าเป็นตัวท็อปของ 1.9 นะครับท็อปของ 1.9 ก็จะมี จอนะครับที่เป็นจอ DVD แบบนี้เป็น Navigator นะครับมี Cruise Control เกียร์ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ6 speed ครอบด้วยสี piano black แบบนี้แหละนะครับยุคใหม่ๆ Isuzu เขาจะทำแบบนี้เรือนไมล์ก็จะเปลี่ยนลายไปนะครับอัปเกรดขึ้นไปก็ถือว่า สวยลงตัวอยู่พอสมควรนะครับ ประมาณนี้นะครับเบาะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับนะผู้โดยสารด้านข้างจะเป็นแบบปรับมือจริงๆผมชอบแบบปรับมือนะเพราะว่ามันเร็วง่ายซ่อมไม่แพง <laughs> นะครับแต่ถ้าใครอยากสบายหน่อยก็แบบไฟฟ้าก็ได้ไม่ว่ากันโอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูในเรื่องของห้องเครื่องกันหน่อยนะครับ Isuzu เนี่ย สีขาวเนี่ยดูสวย อยู่แล้วเพราะว่า ถ้าขาวแล้วเป็น The ONYX มันจะตัดกับสีดำ โอเคดูห้องเครื่องกันหน่อยนะครับสำหรับเครื่องยนต์ 1.9 นะครับก็อย่างที่บอกไปว่าเป็นบล็อกเล็กของเขานะครับเน้นประหยัดน้ำมันเป็นสายพานเส้นเดียวเป็นในเรื่องของ การทดเกียร์ซะมากกว่านะครับนี่ฮะความเดิมความสวยของตัวรถโดยรวมนะครับ น็อตฝากระโปรงไม่ขยับนั่นคือ signature ของทางมงคลคาร์เซ็นเตอร์ไปแล้วนะครับว่ารถที่จะนำมารีวิวหรือว่านำมาขายในทุกคันเนี่ยนะครับเช็คหมดแล้วฮะทั้งศูนย์เองนะครับเลขไมล์ทั้งประกันกลางเรื่องอุบัติเหตุอะไรต่างๆนะครับเคลมอะไรมาบ้างเราเช็คชัดเจนนะครับพอเราลงทุนไปซื้อรถเป็นล้านมาจอดนะครับท่านผู้ชมก็คงต้องได้รถ สวยๆดีๆเหมือนกันนะครับโอเค ประมาณนี้ห้องเครื่องสวยเดิมแน่นอนนะครับ Isuzu ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเพจเขาอยู่ด้านหน้าเวลาที่เกิดเหตุเนี่ยมันจะโดนข้างหน้าก่อนแหละอาจจะไม่ได้โดนมุมนี้นะครับแต่อาจจะโดนมุมนี้หรืออะไรก็แล้วแต่มีการแกะการ ซ่อมแน่นอนถ้าอย่างโตโยต้าเขาจะอยู่แก้มข้างตัวนี้เขาอยู่ด้านหน้าเพราะฉะนั้นเอง เกิดเหตุอะไรเขาจะแกะเพจ ง่ายนะครับมันจะโดนตรงนี้ง่ายนะครับแต่ครั้นี้ฟิล์มยังอยู่เลยเพราะฉะนั้นเองถือว่าสวยเดิมนะครับคำเตือนอะไรต่างๆ Isuzu เขาให้เป็นภาษาไทยเข้าใจง่ายนะครับไม่ต้องไปแปลอะไรกันมากมายนะฮะ โอเคป้ายแดงคันนี้ก็อยู่ประมาณ1.3 ล้านกว่าๆนะครับวันนี้นะครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์ขายคันนี้จริงๆไม่ใช่คันนี้หรอกทั้ง2คันนั่นแหละนะครับให้ราคาเดียวกันไปเลย2คันนี้ต้องบอกว่าออปชั่นเหมือนกันนะครับ ราคานะครับ 829,000 บาทนะครับ 829,000 บาทก่อนหน้านี้ผมขายรุ่นปี 2017 ที่เป็น 60 ปีสู่ไปในราคาเดียวกันเลยนะครับ 829,000 บาทไม่ต้องพูดถึงเรื่องจัดเต็มฟรีดาวน์ไม่มีเครดิตหรือไม่มีเครดิตนะครับเพราะรุ่นนี้ผมเช็คแล้วจัดได้เกือบล้าน 970,000 โดยประมาณนะครับอยู่ที่เครดิตแต่ว่าผมขายแค่ 820,000 เอาง่ายๆมันจะได้เต็มจัดได้ล้นแน่นอนใครที่ไปโดนแท็กซิ่งหรือว่าไปโดนปรับดาวจากที่อื่นมาลองมาดู2คันนี้นะครับด้วยปีรถด้วยรุ่นรถเองนะครับมีผลต่อยอดจัดแน่นอนเพราะฉะนั้นเอง2คันนี้จัดได้เต็มจัดได้ล้นเหลือเงินก็ได้นะครับ นะโอเคคันนี้ผ่านไปแต่ผมจะไปเร็วๆหน่อยสำหรับคันนั้นเพราะว่าทั้ง2คันนี้นะครับ มันรุ่นเดียวกันปีเดียวกันผมราคาเท่ากันทุกอย่างมันเหมือนกันนะเดี๋ยวพาให้ดูนิดนึงเพราะว่า จะได้ตัดสินใจใครมาก่อนเลือกก่อนได้ทั้ง2คันนี้นะครับเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงให้ชมคันนี้ด้วยนะครับ เห็นไหมยางใหม่นะครับคันนี้ เหมือนกันนะครับโยโกฮาม่า265 60 18ซีรีส์ยางปกติของ Isuzu เขานะครับนี่ฮะชมห้องเครื่องกันหน่อย นะครับ ห้องเครื่องก็จะสวยงามแบบนี้นะฮะเนื่องจากเป็นรถหน่วยงานอย่างที่บอกไปนะครับ สวยเลยนะฮะ โอเคนะประมาณนี้นะครับใครที่ รับชมอยู่ตัดสินใจอยู่นะครับหรืออย่างที่บอกไปอาจจะมีปัญหาในเรื่องของแท็กซิ่งหรือมีปัญหาในเรื่องรถยอดจัดจากที่อื่นมา เชื่อว่า2คันนี้นะครับจัดได้เต็มแน่นอนนะครับล้นแน่นอนเพราะราคากลางค่อนข้างสูงนะครับโอเคพาชมแล้ว2คันนี้ไปอย่างรวดเร็วนิดนึงนะครับเดี๋ยวพาชมรถสวยๆอีกในคลิปต่อไปวันนี้นะครับผมเป็นต่อฝากเบอร์โทรไว้หน่อยนะครับใครที่สนใจทั้ง2คันนี้โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ098นะครับ441 4994 098 441 4994 สามารถที่จะแอดไลน์เข้ามาสอบถามเงื่อนไขต่างๆในการออกรถได้เลยวันนี้ผมเป็นต่อขออนุญาตลาไปก่อนมีรถอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวพามาชมอีกทีวันนี้สวัสดีครับ